สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันจันทร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันวาทีร้อยตรียิ่งพัชรีประเทศค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันมั่ง จากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ จะเห็นว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนก็ยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย ลักษณะแบบนี้ค่ะ จะทำให้ประเทศไทยเรานะคะ มีอากาศร้อนและก็ร้อนจัดได้ค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวริชนิด ไอ อาร์ นะคะ จะเห็นว่าวันนี้นะคะเมฆน้อยมากนะคะท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งค่ะ และการเรดาร์ชุมพรเช้านี้ไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่ค่ะ และการเรดาร์สติงฟ้าก็เช่นกันไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวันวัดได้ สามสิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียสนะคะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอกันดิษจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะไม่พบกลุ่มฝนค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกค่ะวันนี้นะคะลักษณะอากาศของภาคใต้เราค่ะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบชุมพรนะคะมีฝนน้อยกว่าร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์นครปัตตานีสงขลาปัตตานีและก็นราธิวาสนะคะมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ทางด้านยะลาค่ะมีฝนมากกว่าพื้นที่อื่นได้นะคะเป็นร้อยละยี่สิบของพื้นที่โดยอิทธิพลนะคะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ภาคใต้ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ลมภาคใต้ฝั่งออกวันนี้ค่ะเป็นลมตะวัน ออกเฉียงใต้ค่ะความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นนะคะต่ำกว่าหนึ่งเมตรค่ะพี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือได้ตามปกติค่ะ คาดหมายภาวะอากาศนะคะและผลกระทบต่อการสะสมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บริเวณภาคใต้นะคะในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสี่ นี้นะคะบริเวณภาคใต้ตอนบนค่ะมีผลกระทบที่น้อยค่ะแล้วก็ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างนะคะมีผลกระทบที่น้อยมากค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จบการพยากรณ์อากาศประจำวันเพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะกดไลค์ค่ะกดแชร์และก็กดติดตามช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน